นานๆทีได้เห็นหนุ่ม-กรรชัยถ่ายรูปคู่น้องมายู หลายคนทักเป็นเสียงเดียวกัน เป็นภาพที่หลายคนคิดถึงมากเพราะนานๆทีจะมีโอกาสได้เห็นคุณพ่อซุปตาร์ หนุ่ม-กรรชัยกำเนิดพลอย โพสต์ภาพลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องมายูภูรดา กำเนิดพลอย ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว @กรรชัย งานนี้โพสต์ล่าสุดของพี่หนุ่มที่ลงภาพคู่ลูกสาววัย 6 ขวบ จึงมีคนเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันอย่างรัวๆ ซึ่งก็มีแต่คนทักเป็นเสียงเดียวกันว่าพ่อลูกเหมือนกันมาก น้องมายูเลียนแบบพ่อหนุ่มหาแว่นตามาใส่ด้วย บอกเลยว่ายังกับฝาแฝดชัดๆ พี่ป้าน้าอาในวงการก็เข้ามาคอมเมนต์แซวเพียบ อาทิแอฟทักษอร ก็ทักว่าถ่ายกับน้องสาวเหรอคะ เบนซ์พรชิตาคอนเฟิร์มว่าเหมือนพ่อมาก ด้านใบเตยอาร์สยามบอกว่าเหมือนเป๊ะ และบางคอมเมนต์ของชาวเน็ตที่ถึงกับบอกว่าเหมือนกันยิ่งกว่าฝาหอยแครง ขอขอบคุณภาพหนุ่ม-กรรชัย เมปฏิตา น้องมายูภูรดา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวเดอะบางกอกอินไซด์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ